กับคุณอุไลคำบุญเหลือนะครับ
ครับผม สมาชิกสภาเทศบาลตำบลคำบงตัวแทนพี่น้องชาวคำบงครับ
ใช้บทเพลงเร็วนะครับในแนวหมอลำนะครับปลาคอใหญ่ของ
ในแนวของ
มนแคนแก่นคุณครับ
มนแคนแก่นคูณเชิญครับ
เดือนสามออกไม่เก้า ไปมายามผู้สาววันผู้ไทย มาคำคุณขวานเขา ตามเหตุของเขาละของเราผู้ไทย ถึงแม้เป็นสังคมยุคใหม่ ยังรักษาไว้ประเพณีอันดีงาม บ่าวเอ้ยมีคู่เราบ่ ได้บ่นอตายขอมาอยู่นำ มาผู้ปิงหน้าแล ช่วยแก้มแดงสร้างแป้งทุกยามโปรดสงสารไอ้แน่คนงาม อยากมาทำหน้าที่ลูกเคยพ่อตา โอ เด โอเด โอเลสาวผู้ไทยเอ้ยโอเด สาวผู้ไทยเอ้ย นางเอ้ยสาวผู้ไทยให้น้องให้น้องหดน้อสาจำไว้แก้วเกลือต่างลาบไก่ ผู้แฟนเอ้ย นางเอ้ยป่าคอยมาหอดแล้วป่าคอยมาหอดแล้วอย่าวางที่อิ่มมันหอเกลืออย่าวางที่อิ่มหลอกหอเกลือ รอยยิ้มในตาหวานคำ นั่งกินข้าวน้ำจนลืมจำแก้วข้า ยามตำหูเขียนฝ่าย มางามบ่ายสาวผู้ไทยคนสา งามสิมีเสือยอมคำน้องลา โซนสายตาจนอยากเป็นเขยผู้ไทยจนอายอยากมาเป็นเขยผู้ไทย โอเด โอเด โอเดสาวผู้ไทยเอ้ยโอเด สาวผู้ไทย นางเอ้ยสาวผู้ไทยเอ้ยน้องให้น้องหดรอสาจำไว้แก้วเกลือต่างหากไทยผู้แพงเอ้ย นางเอ้ยป่าควายมาหอดแล้วป่าควายมาหอดแล้วอย่าวางที่แมันหอเกลืออย่าวางที่แมันหอเกลือ นั่นนา ลาเอ้ย ขอบคุณครับ
มีความรู้สึกว่าไปเที่ยวงานธาตุพนมตอนขี่เรือข้ามของไป
ครับคุณแม่ว่าบอเพลง
ครับ
ปลาคอใหญ่นี่ต้นตำรับมันมาจากเมืองลาว
แม่นครับ
นะครับขามมาเมืองไทยมาดังอยู่เมืองไทยได้บ่านี้
มัน มัน
นะครับ
มันเกิดอยู่พุ่นนะปลาคอนั่นนะแต่ว่ามันยังอยู่ปลาคอมันเกิดอยู่พุ่นมันยังอยู่ไทย เออ โอ
นะครั้บฟังดูแล้วนะครับแนวของ
อันหาวหาวดองดองยังสี่มันไปเตือนน้ำมันค่อยเล็กไปไป อันเตือนน้ำมันค่อยเล็กไปไปขากลับนั่นน่ะ ปั๊มเขาปิดดิ เออ เป็นแต่ได้ตรวจซุ่มหนึ่งอย่างเบี้ยกับบริเบี้ยเพราะว่าโซเฟอร์ร้องเพลงอยู่ เออ ครับครับโอ้ยเอาใส่มือใส่เอาใส่แขนเอาใส่แขน เออ โอ้ยมือสุดท้ายครับมือสุดท้าย ครับ ท่านนายอำเภอครับปีหน้าเนี่ยเขาจัดตั้งสี่ขึ้นเนี่ยบอกครับ <laughs> เอาห้าคืนบ่โอ้ยน้องเออ
มีพี่น้องก็จะถามมาว่า
ตำบลอื่นเขาไม่อยากครับอยากครับหมูตำบลเดียวเดียวครับ
ถามคู่แม่ไข่แน่พะนะว่า
ว้า
อันตั้งแต่น้อยนี่แม่เอาหยังป้อนมันว่า
อาเจตนาครับ
ว่าเอาตัวเป็นๆคือปีงป้อนอยู่
โอ้ยเตะปากเลยครับ ครับปุ้ย ยาย เอาเอากันเอาหมากมาจะคำหน่อยยาย ฮะ เท่านี้จะได้ว่าอย่านอนหลับอย่าแก้แพ้หลานกินแต่หกโมงคนไง เออเอาฮะ จับตะมือบอกผมอะไรเออส่งดีได้ไม่เถ่านะ โอ้ยกันไม่เถ่าสักนี่ลูกสาวสักไหนเหรอ กูจะพอกันแล้ววะเอาสวดครับเออไปว่าจะได้จะกล้าเห็ดสันนิแดงกับเบียงก็โค้งกันได้วะ เออจะเลื่อนจะเลื่อน
ชาตินะครับ
ครับนักร้องท่านต่อไปครับ
ครับนักร้องคนสุดท้ายนะครับสำหรับการ